สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดติดตามกดยืนยันกดเยอะๆนะคะเรา พักฟังข่าวกันสักนิดหนึ่งหลังจากทำคลิปยาวมาถึงสามคลิปวันนี้ดิฉันยังปวดหลังพอสมควรอยู่ คงจะไม่ได้ไปนั่งไลฟ์สดนะคะฟังข่าวกันก็แล้วกันค่ะ ค่ะเราเริ่มข่าวแรกไปที่น้องอลิสกันนะคะ มาแล้วค่ะหมอพระหมอธรรมมาแล้วค่ะโอ้โห เห็นแล้วดิฉันจิตตกมากเริ่มมีหมอพระหมอธรรมมาแล้วหมอพระหมอธรรมนี่ซุ่มก่อนนะซุ่มก่อนเลยนะรออ่านข่าวให้เรียบร้อยนู่นนี่ปุ๊บทีนี้ก็ออกมาเลยอุ้ยผู้หญิงเป็นคนทำร้ายน้องก่อนจะเอาไปโยนทิ้งน้ำซุ่มอ่านข่าวมาระยะหนึ่งแล้ว <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยแม้จะเข้าใจว่ามันเป็นความเชื่อมันเป็นอะไรยังไงแต่การใช้หมอพระหมอธรรมในการหาตัวคนร้ายเนี่ย มันจะทำให้ยุ่ง มันต่างกับกรณีน้องชมพู่เขาหาหมอพระหมอธรรมในตอนต้นเพราะมีความหวังจะได้เจอเด็ก อยากให้ช่วยชี้ทางอยากให้ช่วย เอ่ออะไรบ้างเป็นความเชื่อเพราะหวังจะได้เจอเด็ก หลังจากนั้นยังมีคนไปหาอยู่แต่คนที่ไปหาเป็นใครไอ้พวยกับไอ้เถิกก็ลุงลุงมาอย่างลุงมาหรือเปล่าซึ่งมันเป็นอะไรที่ ติงตองมาก เพราะฉะนั้นในกรณีของน้องอริสเนี่ยเดี๋ยวจะมีพระมีอะไรมีคนเข้าไป ในท้องที่ไปทำนายทายทักไปชี้นู่นชี้นี่ ฮ่ามันจะยิ่งไปกันใหญ่ค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นว่าตำรวจเนี่ย พอจะได้อะไรเราๆจากการ เรียกสอบเรียกคุยเรียกอะไรแล้วล่ะแต่เขายังไม่เปิดออกมาเพราะอะไรมัน ดิฉันว่ามันอยู่ใน ความเขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับสตูน่ะ เหมือนมัสมั่นมันต้องต้มต้องเคี่ยวให้เปื่อยค่ะ เดี๋ยวมันจะต้องมีหนึ่งในสามเนี่ยยอมพูดออกมาว่าอะไรคืออะไรเพราะจุดที่น่าสงสัยก็คือว่า คนเห็นมีการยืนยันว่าเห็น ครั้งสุดท้าย สิบเอ็ดสี่สิบห้า แต่หลังจากนั้นไม่มีการยืนยันแต่หลังจาก สิบเอ็ดสี่สิบห้า มันน่าจะเป็นการเตรียมตัว พาเด็กไปเตรียมตัวล้างมือล้างไม้จะเข้านอนเข้าห้องน้ำทำธุระ แล้วก็เช็คชื่อนอน จริงไหมคะมันต้องตรวจดูตรงนั้นทำไมไม่มีใครยืนยันไม่มีใครเห็นไม่มีใครพูดว่าน้องอลิสเข้าหอนอนตรงนั้นแหละค่ะเดี๋ยวจะต้องมีใครคลักออกมารับไม่ไหวรับความกดดันตรงนั้นไม่ไหวยอมเล่าความจริงว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นจริงๆออกมาจนได้ ก่อนหน้าจะมีเรื่อง YouTube แยกตัวทำคอนเทนต์เดี่ยว เอ่อขอให้โชคดีอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะก็มีเรื่องนี้ออกมาสั่นประสาทก่อนก็คือว่าไทยบ้านกับ เสือพาไปเนี่ยจะขอลาพักจะไปกรุงเทพโดยก็มีข้ออ้างกันเขามีสิทธิ์นะคะเพราะว่าอย่างเสือเนี่ยเขาก็มีครอบครัวอยู่ที่อื่นเขามีนู่นมีนี่มีธุระส่วนตัวต้องดูแลการที่จะบังคับว่าอย่าเพิ่งไปตอนนี้นะตอนนี้ฉันต้องการแรงงานนะให้อยู่มันไม่ได้หรอกค่ะ มันไม่ได้คุณไม่ใช่เจ้าชีวิตเขาแต่ก็เป็นเรื่องเป็นราวจะไปไหนไปกี่วัน คนพวกนั้นอยู่เหมือนเป็นนักโทษ จะต้องรายงานตัวจะไปไหนต้องขออนุญาต เอฟ ซี ต้องบอก เอฟ ซี ต้องกราบ เอฟ ซี อย่าโกรธนะ เอฟ ซี อย่าทิ้งนะเป็นอย่างนี้ แล้วพอไอ้พวยตัวเองเป็นคนปากหมาอยู่ด้วยนิดๆหน่อยๆก็ออกมาพูด ก้าวล่วงไปถึงกำพืชของพวกเขา มันก็ไม่สมควรใครจะอยู่ได้นี่แหละค่ะ คำสาบานเป็นจริงครอบครัวแตกแยก นี่คือคลิปต่างๆของไอ้จ่าจอมดูด ไม่รู้ว่าเอาเวลาไหนดูดคลิปลงคลิปสุดตะลึงสุดอึ้งสุดเสียวสุดนั่นสุดนี่ไอ้ป่วยไม่เคยว่าสักคำหนึ่งไอ้ขาหมูเคยติงว่าทำไมไอ้นี่ดูดคลิปได้ ไอ้พวยให้คนคนนี้เป็นอะไรที่พิเศษจริงๆค่ะดูดคลิปก็ได้จะสุดอึ้งสุดตะลึงอะไรยังไงก็ได้หมด ไม่ว่าเลย ไม่ว่าเลยตอนสมัยอยู่กกอกก็ให้สิทธิพิเศษมาทีนึงก็ได้เข้าไปนอนในบ้านเจ็ดสิบเก้าหมู่สอง จนมีเรื่องอื้อฉาวจนมีเรื่องอะไร ร้องเรียนกันไปจนถึง เจ้านายของไอ้จ่าจอมดูดนี่แหละ นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่คนบางคนมีสิทธิพิเศษ งานการก็ไม่ค่อยได้ทำนะ แต่มาสุดอึ้งสุดเสียวสุดตะลึงอยู่ในนาได้ไม่มีใครว่า นี่ดิฉันว่าเราโชคดีที่อยู่ในช่วงของความสงบนะคะถ้ามีศึกสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านต้องไปลบไปลบเนี่ยกูว่าแทนที่จะไปรบกับทำหน้าที่รั้วของชาติไอ้นี่น่าจะถือกล้องแทนถือปืนนะคะแล้วก็โอ้สุดอึ้งสุดตะลึงสุดแม่งสุดทุกอย่าง แทนที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง กับทำคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ ไม่สมกับเป็นชายชาติทหารเมื่อไหร่เจ้านายจะเหลือบตาหรือแลเห็นบ้างว่าลูกน้องคนนี้ทำความเสื่อมเสีย ให้กับรั้วของชาติอย่างไร เห็นไหมคะ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอก แต่ละคนก็หยิบไปเป็นคอนเทนต์ ไอ้เตี้ยหมาตื่นก็พูดถึงอยู่เหมือนกัน ดราม่าอะไรใครจะโพสอะไรแล้วมันเป็นยังไงหรือ โดยที่มันไม่ได้รู้หรอกว่าเนื้อดราม่าใครเป็นอะไรยังไง ส่วนสาวปานก็รีบทันทีทำเป็นพูดดี แต่ยิ่งพูดเป็นยิ่งแตกความยิ่งขยายความ ไอ้พัวอยากให้มีใครเอาไปพูดต่อหรือเปล่า คนฝั่งตรงกันข้ามไอ้พัวเป็นคนทนได้แต่คนฝั่งเดียวกัน เรื่องนี้พูดไปแล้วควรจะหยุด แต่สาวปานเอามาเป็นคอนเทนต์ เดี๋ยวน่าจะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นประเด็น อาจจะมีการขอให้ลบออก น่าจะโดนอยู่ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้คนพูดต่อๆ เห็นไหมคะ พอสาวปานพูดปุ๊บ ไอ้ขาหมูก็ดูดทันที เพราะไอ้ขาหมูดูดดิฉันก็ไปหยิบมาพูดต่อว่าเรื่องนี้รับรองไม่จบค่ะ เดี๋ยวชัยกับสาวมนก็จะต้องไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะพูดไปพูดมา คนพวกนี้ก็จะพูดทำนองกล่อมให้ชัยกับสาวมนต้องอดทน ลุงมีบุญคุณ จะอยู่ในทำนองนี้ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้คนฟังก็จะบอกว่าแล้วแล้วที่กูทำโครมโครมไปเนี่ย กูไม่มีบุญคุณกับลุงบ้างเหรอวะ ทำไมถึงมากล้าก้าวล่วงบุพการีกูว่ากูถูกเลี้ยงดูมายังไง มายุ่งอะไรกับกำพืชของฉัน เดี๋ยวก็จะมีประเด็นนี้ดังขึ้นมาอีกค่ะ มวลน้ำมหาศาลมาอีกแล้วค่ะ ไอ้พวยไม่ดุอีย่าบ้างเหรอ มวลน้ำมหาศาลพ่องมึงตายไหม มีน้ำอยู่ไม่เท่าไหร่ แต่น้ำมัน มันทนเยอะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเน่งเนี่ยเคยแนะนำว่าไอ้ตรงนี้อย่าปิดทางเลย ปล่อยไว้ดีกว่าเผื่อได้ใช้ เผื่อมีความจำเป็นต้องใช้ แล้วส่วนหนึ่งก็คือว่ามันเป็นทางที่น้ำที่มามันรองรับน้ำและน้ำมันก็จะไหลออกมาที่คูด้านหน้า แต่ปรากฏว่าจะไปสร้างจะไปเทปูน ดักเอาไว้ เพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะตันอยู่ตรงแถวไหน ตรงแถวหน้าบ้านนาคาบุรี แล้วตอนนั้นเขาบอกว่าเขาจะเทปูน ถ้าเทปูนมันก็ต้องสูงขึ้นกว่าปกติกว่าถนนที่ปกติใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำมันจะล้นมันจะท้นอยู่ในส่วนที่เป็นที่พัก ที่นี่แหละจะมีปัญหากัน นี่แหละค่ะที่ไม่เตรียมทำอะไรให้ดี ทำโวยทำวาทำไม่คิด ตั้งแต่แรกควรจะมองว่าน้ำมันจะต้องไหลมาทางนี้ เวลาเราถมเราจะทำอย่างไร ทำให้เป็นหลังเต่าและสองข้าง ถนนเกษตรนั้นทำเป็นคูระบายน้ำให้ลึกหน่อยให้ลึกไปเรื่อยๆ ตรงช่วงทางเข้าทำสะพานข้าม ไม่มีใครคิดทำ ปล่อยให้น้ำ พอมีปัญหาเรื่องน้ำตอนนี้แก้ยากแล้วค่ะ เพราะที่แต่ละที่คนนู้นก็ถมคนนั้นถมสูงกว่า เดี๋ยวทางด้านหลังทุกคนจะถมสูงๆ เพราะเห็นแล้วว่าน้ำท่วม น้ำมาแล้วระบายไม่ทันน้ำจะท่วมถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ท่วมขังนาน แต่มันก็สร้างความเสียหายเพราะฉะนั้นไอ้ที่ที่เขาซื้อไปทางด้านหลังทุกคนจะถมสูงสูงแล้วมันทำให้ทางด้านหน้ากลายเป็นที่ต่ำแต่ถ้าระบายไม่ทันมันก็จะขังอยู่ตรงลานพญานาคนั่นเอง เห็นสภาพไอ้ขาหมูกับเมียแล้วก็น่าสมเพชเมื่อวานบอกว่าขับรถไปชลบุรีจะไปเอากระเป๋าเอารองเท้าของคุณยูมาขายไม่ใช่ดิฉันว่าไม่ได้ไปชลบุรีแต่เพื่อจะไปตลาดนาเกลืออะไรพวกนี้มากกว่าไปซื้อของก๊อปของอะไรพวกนี้มาขาย รองเท้าคู่นี้เนี่ยนะคะ เขายังไม่รู้เลยว่าชื่อยี่ห้ออะไร ยังเรียกชื่อยี่ห้อไม่ถูกไอ้ขาหมูแต่งหน้าแต่งตาทุเรศแล้วบอกว่าเนี่ยลาคอส ไม่ใช่ค่ะ Le Coq Le Coq Sportif ถามตาชาญดูตาชาญรู้จักยี่ห้อนี้ค่ะดิฉันเคยซื้อ เสื้อวอร์มให้แล้วก็ไอ้ไหลเอาไปเผาแล้ว <laughs> ตาชาญยังรู้จักยี่ห้อนี้ดีกับพวกคุณที่เอามาขายเลยเมียคุณก็ออกเสียงไม่ถูกเลคอตเลคอตเลเลก๊อกค่ะก๊อก แปลว่าไก่ จะขายของยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรมันเป็นอะไรยังไงจะเอามาขายถูกมากนะคะคู่นี้บอกขายเท่าไหร่เอ่อสองร้อยเก้าสิบ หรือสามร้อยห้าสิบ แทบจะขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะไม่ค่อยมีคนซื้ออย่างอันนึงเนี่ยบอกขายสองร้อยเก้าสิบคนมาซื้อมาต่อราคาสองร้อยห้าสิบ ทุกคนจะกดราคาลงมาหมดเลย ความที่ขายไม่ได้ก็ต้องยอมขาย แต่ตัวเองบอกราคาผ่านอยู่แล้วค่ะสองร้อยห้าสิบก็เอาแล้วล่ะ คนพวกนี้ซื้อไปสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวก็เอาไปขายสักสองร้อยแปดสิบ ก็ได้กำไร ก็ได้กำไร เห็นสภาพแล้วทุเรศค่ะนี่เหรือ ซี อี โอ คุณมีบริษัททำครีมทำไมคุณไม่ขายครีมคุณ ไปเอาของก๊อปมาขายทำไม แล้วทุกอย่างต้องโกหกหมดนะอุ้ยไปไปขนของของคุณยูที่พัทยามาไม่จริงอะค่ะ ไปแล้วพอมาวันนี้เห็นไหมคะก็เอารองเท้าผ้าใบเอารองเท้าของก๊อปมาขายมันขายราคาราคาพวกนี้มันขายแล้วเห็นของก็รู้ว่าเป็นของใหม่ยังไม่ได้มีการใส่เลยเพราะฉะนั้นมันเป็นของเทียมของทำเทียมค่ะ เฮ้อนี่เห็นไหมคะ กรรมสนองพวกยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคมแต่ละคน ไอ้เตี้ยหมาตื่นก็ต้องไปหาเสื้อผ้าประตูน้ำเอามาขายราคาถูกๆเดี๋ยวนี้ยอดวิวอะไรก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ เรื่องราวผ่านไปผ่านมาอะไรยังไงก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง รายได้จาก YouTube ไม่ค่อยมี อาศัยขายของไอ้นี่ก็เหมือนกันเต้นไปจึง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 ขายของไป ไม่รู้จะไปรอดสักเท่าไหร่เพราะว่ายังอวดหรูยังอวดรวยยังอวดแพง ส่งลูกเข้าโรงเรียนประจำโรงเรียนกินนอนคือคุณอยู่กันเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่มีคนรับใช้คนหนึ่งแล้วก็มีอาม่าคนหนึ่ง เลี้ยงเด็กดูแลลูกไม่ได้เหรอรถก็มีตั้งสองคัน ไปรับไปส่งไม่ได้หรือยังไง ทำไมถึงต้องเอาลูกไปอยู่ที่อื่น ถ้ารู้จักลดค่าใช้จ่ายลงมาบ้างรู้จักยอมรับความจริงบ้างว่าตอนนี้กูตกอับแล้ว วันนี้กูไม่ได้มีเหมือนวันก่อนแล้วกูไม่ได้ส่วนแบ่งจาก ที พี สกินแล้วครีมกูก็ขายไม่ได้แล้วกูต้องมาขายของก๊อปขายเสื้อผ้ามือสองอยู่ เหมือนอย่างที่เคยขายอยู่ที่เลียบด่วน จำได้ใช่ไหม ขายข้าวขาหมูแล้วก็มาขายเสื้อผ้าจำได้ใช่ไหมชีวิตมันวนกลับไปวนลูปเดิมๆไหม แต่ถึงยังไงนะคะไอ้ขาหมูจะอับจะจนอะไรยังไงมันก็พยายามจะทำมาหากินขายข้าวขายของ แต่ไอ้ไหลเนี่ยสิ ไม่ทำมาหากินอะไรเลยข้าวของก็ไม่ขาย นั่งด่าแต่พี่สาวอย่างเดียวถ้าคดีนี้มัน คนมันหมดความสนใจคนไม่สนใจแล้วว่าครอบครัวนี้ใครจะด่ากับใครไม่มาดูแล้วไอ้ไหลจะทำอย่างไร จะใช้ชีวิตอย่างไรจะทำมาอาชีพอย่างไร ไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยคิดว่าตัวเองจะเป็น ยูทูบเบอร์มือหนึ่งได้เงินเดือนละหลายหลายหมื่นกับการ นั่งด่านั่งด่านั่งด่าพี่ตัวเอง ด่าคนอื่นยังพอว่านี่เน้นด่าครอบครัวตัวเองเน้นประจานครอบครัวตัวเอง เน้นเปิดคลิปพ่อแม่ตัวเองตีกัน ต่อไปถ้าคนเขาเบื่อแล้วเพราะว่าคลิปเดิมๆอะไรก็เดิมๆจะเอาอะไรกิน เกาะพ่อเกาะแม่กินไปอย่างนี้จนวันตายอย่างนั้นหรือ